ลา ต้อยมีโชคลาภไหม ไพ่ใบนี้บอกมีโชคลาภนะเพราะเป็นไพ่เจ็ดดาบไพ่ใบนี้คือพวกเสี่ยงดวงพวกเล่นพนันเนี่ยไพ่ใบนี้ดี ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยดีนะดีกับการเล่นพนันนะการเสี่ยงดวงมาตั้งแต่แรกเลยดีมากไพ่ใบนี้ คือใครที่เล่นใบเนี้ย มีโอกาสได้ลาภสูงมากนี่นี่เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยถ้าไปตามตำนานเทพกรีกนี่คือคนที่ขโมยดาบออกจากค่ายคนเนี้ยจะขายของแล้วได้กำไร หรือว่าถ้าเสี่ยงดวงจะได้ลาภทันที นะไปว่ากันตามหน้าไพ่ได้ลาภนะได้ลาภนะต้อยนะเออ จัดมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ต้องไปเรียนตำนานเทพกรีกอ๋อผมดูแบบจัดของขวัญครับผมไม่ได้ดูแบบแชร์ให้ครับนะ แชร์แล้วอ๋อผมไม่ได้ดูแชร์ครับผมดูจัดของขวัญดูคุณดูคุณต้อยเนี่ยคุณต้อยก็ข้างบนเขาแชร์เขาจัดของขวัญให้ผมเป็นหนึ่งดอกกุหลาบไง นะผมขอเป็นหนึ่งดอกกุหลาบนะครับนะหรือหนึ่งหัวใจส้มแล้วผมที่จะดูให้ นะ จริงๆวันเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นนะผมโดนปิดช่องได้ถ้าว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ขนาดพยากรณ์อยู่เฉยๆผมเลยบอกแล้วต่อไปนี้ ถ้าคนบอกว่าทุกที่มีผลประโยชน์ผมก็จะจัดว่าเอาเป็นว่าต้องต้องได้ของแล้วนะ นะเพราะว่าตอนผมดูเปล่าๆคนมาด่าผมเยอะผมก็เลยเลิก <coughs> ใครพอใจดูก็ดูเลยไม่ว่าอะไรเลยเนี่ยจริงๆนะตอนหลังอะ ผมเลยจัดให้มีของขวัญหมีอุ้มหัวใจนะเอ่อโดนัท เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นไปเลยทีเดียวเลยจบเรื่อง เรื่องจริง นะไม่งั้นเดี๋ยวโดนปิดช่องอีก มาครับสวัสดีนะครับนะจัดของขวัญแล้วเข้ามาได้เลยนะถามได้เลยนะครับนะ สวัสดีนะครับนะเข้ามาได้นะครับนะเออ จัดของขวัญเข้ามาแล้วถามได้เลยสวดพระคาถาเงินล้านตามที่แนะนำดี จริงๆพระคาถาเงินล้านนะเอาตรงๆนะ ชื่อว่าคาถาธนเศรษฐปัจเจกพุทธเจ้าโปรดสัตว์โดยจริงนะตัวคาถา ชื่อชื่อจริงของท่านอ่ะชื่อจริงของคาถาบทนี้แต่ว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำแต่งแต่งไว้เพื่อให้คนอยากสวดแต่จริงๆแล้วอ่ะ ชื่อว่าองค์ธนเศรษฐปัจเจกพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์ในที่นี้ก็คือการสวดอ่ะ สวดมาเนี่ยลาภสักการะมันได้จากเป็นผลพลอยได้แต่เราสวดด้วยความเคารพพระรัตนตรัยคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระอริยสาวก ถ้าได้ลาภมาก็ถือว่าเป็นเป็นผลพลอยได้แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าลาภลาภนะลาภมันเป็นผลพลอยได้แต่ถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะได้อนังคยานุเพนิวาสานุสยาน คือญาณอย่างรู้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะตอนแรกมันจะเป็นอุปจารสมาธิก่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นอุปมาสมาธิถ้าเป็นอุปมาสมาธิเมื่อไหร่นะ จิตมันจะสื่อกับโลกวิญญาณได้โดยอัตโนมัติ แต่คนไม่เข้าใจหรอกคนคนส่วนใหญ่เขามีกฎของเขาต้องมีศีลบริสุทธิ์นะต้องไม่ไหว้พระเครื่องนะเขากลัวกันอย่างนั้นแต่จริงๆอะผมอะไหว้หมดอะ ทำไมอะ อารมณ์พระโสดาบันเนี่ยเขายังลืมกันเลยเคารพ